สวัสดีครับ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งครับ
เป็นหยังเป็นหยัง
อ่า
หยาเกี่ยว
ที่ถามหาเยอะครับว่ารถเกี่ยวคันเก่าอยู่ไหนครับ อยู่นี่ครับ เนี่ยรถตู้มาจอดอยู่นี่ครับ จอดไว้ด้วยกันครับ จะเอารถเกี่ยวเข้าไปปลุกเสกแล้วครับเนี่ย ดูครับ ดูสภาพ หกอึ่งตึงครับ หกอึ่งตึง หกถึงหกมาก เก็บของลงให้เบิดเคส เก็บของลงออกจากรถเกี่ยวให้มันถอยออกมาได้ ไม่รู้ว่าจะปลุกเสกติดหรือเปล่าครับ
นี่
คันนี้ก็อายุราวๆยี่สิบปีครับ
วัดดีนะ
ยี่สิบเอ็ด ปีนี้ครับ
ทุกมอเตอร์ไซค์
อายุครับ ตั้งแต่เขาเกิดมาครับ เกิดเป็นรถมา เดิมเป็นกระสอบครับ
ก็จะย้ายไปตรงไหน
เก็บออกให้เบิด อิหยังอยู่เทิงรถ
ของสตาร์ทติดกับยายกับบ้านด้วย
อืม
เอาเหอะให้พี่ใหญ่กับบ้าน
เว้าดุ อย่าเว้าดุ บ่เฮ็ดก็เฮ็ด เว้าดุแรง สมอง ใช้สมองคัก อันนี้เดิมก็เป็นสอทวีนะครับ สอทวี ตัวเดียวกันกับที่เสี่ยเบียร์เอามาครับ แต่ของเสี่ยเบียร์น่าจะสดกว่าครับ สภาพ คันนี้นี่ มันไม่ไหวแล้วครับ
ก็เลยออกว่า
ปีหน้าถ้าอยู่ดีมีแฮงนะครับ ถ้า
เป็นไง
ข้าวดี ถ้าหางวดคันใหม่ได้ จะเอาคันนี้ไปบิ้วใหม่ทั้งคันนะครับ จะไปทำช่วงล่างใหม่ครับ จะตัดช่วงล่างทิ้งครับ อืม หมา ตัวนี้ผมก็ใช้เครื่องครับ เอ็ม ดี เก้าสอง นี่ เอ็ม ดี เก้าสอง ครับ ถามว่าทำไมไม่ เจ โอ ทำไมไม่เจโอ
เอาว่าไหนแค่
ต้อง เจโอ
สอบนี่เลยสอบปูน
ผมไม่สนใจครับ <laughs> ตอนนั้นผมซื้อมา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ ตอนที่ซื้อมาตัวนี้
ขั้นเหนือแสนหนึ่ง
เครื่อง แกะออกให้เบิดไหม มีหยังแน่ นั่นอ้อมรถ แกะออกให้เบิด
เอารถอันนี้เก็บอะไร
ถุงปูนเดี๋ยวพอยกเอง อิหยังมันขวางทางรถน่ะ เอาออกให้เบิดเลย
เนี่ยเนี่ย
แม่นเอาออกให้เบิด คุณยังอยู่ตารางกระป๋องจาระบีเอาออกให้
สายผ่านข้างในเต็มเลย
เอากระเพาะเสี่ยงไว้นั่นแหละ ไฮดรอลิกไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า มีหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูไฮดรอลิก
มันเป็นนิมิตหลังเลย
อ่ะ ไฮดรอลิกครึ่งถังครับ ยังอยู่ครับ
โอ้ยโอ้ย
เอามาเฮ็ดหยังกับของมันอยู่นั่นสิไปเอาหยัง
อ้าวของมันอ่ะ
เอาไว้
ไม่ได้ไปหูเหลืองเลย
ผมในมุมมองผมผมว่ามันเก่ามันโทรมที่สุดครับ แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบโซนในหมู่บ้าน คันนี้ก็สภาพไม่ได้แพ้ใครครับ นี่ อยากทำใหม่ครับ นี่ครับว่ารถเก่ารถเก่ามันได้ซ่อม ซื้อใหม่คุณได้ส่งงวด ขนาดซื้อใหม่ยังไม่ถูกใจ เอฟ ซี ครับ ซื้อใหม่ทำไมไม่ซื้อปานทำไมไม่ซื้อ เอ่อ ซื้อไทยเจริญ นะขนาดซื้อป้ายแดงยังมาบอกเราซื้ออู่นั้นอู่นี้อีก คนมันจะติครับ ทำไงมันก็ติเชื่อผมครับ เพราะฉะนั้นก็ ทำใจครับ มี เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี โทรมาถามครับเอ่อรถเกี่ยวเป็น เกษตรน่าจะเป็นตัวแรกนะครับเป็น ปั๊มแฝดยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดครับซาวเออร์เป็นปั๊มซาวเออร์ แล้วก็ตัวเดินสิบ ราคาแสนแปดโทรมาปรึกษาผมครับว่า ซื้อได้ไหมเล่นได้ไหมผมก็เลยถามว่าซ่อมรถเป็นไหมไม่เป็นเคยมีไหมไม่เคย ขับไม่เป็นด้วย อันนี้ขออนุญาต ขออนุญาตเอามาแชร์ประสบการณ์นะครับไม่ได้ว่าจะติจะติงอะไร ไม่ได้จะว่านินทานะครับ อันนี้เรามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง แล้วมีงบเท่าไหร่ ก็เขาเปิดมาสองแสนสองเขาขายให้แสนแปดแล้วจะเอา ผมว่า แล้วจะรอดเหรอซ่อมไม่เป็นขับไม่เป็นไม่เคยมีไม่มีประสบการณ์ด้วย แล้วยิ่งจะเอารถเก่ามาใช้
ที่คิดปาก
มาซ่อม มาเกี่ยว ผมก็แปลกใจครับ เขาบอกว่า อยากได้ ผมน่าจะรอดเขาบอกงี้แล้วจะทำไงซ่อมไม่เป็น ก็ จะหาลูกน้องมาทำให้อย่าลืมนะครับว่าลูกน้องเนี่ยเป็นรถเก่าลูกน้องมันไม่เอาด้วยนะครับ มันเหนื่อยนะครับ แล้วก็ ถามไปถามมาผมว่าอย่าเล่นแล้วก็จะดื้อเล่นเหมือนเดิมผมบอกเอ้า แล้วจะมาปรึกษาผมทำไมในเมื่อผมบอกว่ามันไม่น่าเล่นแต่คุณก็ยังจะดื้อเล่นอ่ะ ผมว่าคุณก็ซื้อไปเงินของคุณผมไม่ได้เกี่ยวด้วย
อ่ะพ่อใช่แล้ว
เอาผมก็อยากขอคำปรึกษาเขาก็ว่าอย่างนี้ครับมอไซค์ดิจั่วให้เบิด คุณดิ
ไฟจูงมาไหนโคตรหนักเลย
สองขั้นซอยกันวะ
นักแข่งอยู่
สุดท้ายเงินคุณครับ <laughs> คุณไม่ต้องมาปรึกษาผมครับปรึกษาแล้วผมบอกห้ามห้ามว่าอย่าเล่นเลยไม่มีประสบการณ์แล้วก็ รถเก่าก็คือรถเก่าครับรถราคาแสนกว่าบาทมันเกี่ยวได้ผมจะกราบงามๆเลยครับมันหายากครับมันไม่มีหรอกครับ รถราคาสามแสนสี่แสนยัง ยากเลยครับ
อืมเพราะ เป็นกรรมแล้วขนีหลอกคอเมน
ล็อกก็จะเป็นกระถอยหลังก็ได้
พยายามมันก็เหี่ยวทั้งสี่ตัว เนี่ย
นี่ขนาดสภาพนี้แบบผมเช็คผมซ่อมทุกปีปีนี้ยังต้องซ่อมอีกครับ
โหเขียนประเด็นแค่นี้เลยเขียนช่วยด้วย
ยังต้องซ่อมต้องเก็บอีกมันจะเป็นอย่างนี้ครับยืดเยื้อไปตลอด ไม่จบไม่สิ้นครับ
อ้าเอีย บังคับบังคับ
อันนี้ก็เล่าสู่ฟังครับ <laughs> ปรึกษาปรึกษาได้ แต่ว่าผมเชื่อว่าอารมณ์ครับ
เพราะเขา
แล้วทำไมอยากได้ เขาบอกว่า เขาไปปรึกษาไปหารถเกี่ยวข้าว แล้วเขาไม่มาเกี่ยวให้ ซื้อด้วยอารมณ์อีกคนครับ โมโหครับ โมโห ก็เลยจะไปซื้อมาของตัวเองครับ ถ้าซื้อป้ายแดงก็ไม่รู้ว่าจะหาเงินส่งงวดได้หรือเปล่า
ไม่กับ
มันมีหลายเหตุหลายปัจจัยครับ
เนี่ยเขาเขาไปอยู่นี่นี่แบบเอาคิดหาบ่เห็น มันก็อู้อู้อู้
อันนี้นะผมต้องเก็บทุกปีครับ ซ่อมทุกปีเนี่ย
ให้ของมันมันก็ห้องไห้
ปีที่แล้วก็หนักครับ ตัวเดินพังครับ ห้องพัง ประกอบห้อง ให้น้องประกอบให้แล้ว เอ่อ ลูกปืนมันขัด มัน มันหมุนไม่ smooth นะครับ เกี่ยวเกี่ยวไปมันไหม้ครับ ปืนไหม้แตกเฟือง
บางแล้วก็
มอเตอร์ผมก็เอาไปเช็คใหม่สองข้างเลยครับ มี เอฟ ซี โทรมาให้สองหมื่นห้านะครับ ขอแค่ถอดครับ ตัวนี้เป็นโคเก้าสิบนะครับ
มันใส่
โคเก้าสิบ เช็คมาปีที่แล้วนะครับ เช็คมาหมดหมื่นกว่าบาทครับ โทรมาให้ผมให้สองหมื่นห้าเลยครับ ถอดให้ผมนะ บอกงี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอถอดลงก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันราคา เป็นโคเก้าสิบ ตัวนี้เป็นปั๊มไดกินยี่สิบสาม นี่ครับบอกว่ายี่สิบสาม ยี่สิบสามดีกว่า ยี่สิบสามผมก็มีแล้วครับ ผมเลยอยากเล่นอีตันดู มันจะเป็นยังไง แล้วก็สิบสอง สิบสอง เห็นไหมครับ ซีลกุ๊กรั่วครับ นี่ ซีลกุ๊กรั่ว บอกว่าสิบสองทน สิบสองเบา ผมก็ใช้อยู่ครับ ไม่ได้แกะทุกปีเนี่ยครับ อย่าลืมว่ารถมันเกี่ยวน้อยแล้วก็จอดนานครับ ยังไงมันก็ต้องแกะดู อย่างน้อยที่สุดก็ต้องเป็นซีลกุ๊ก ปีที่แล้วฝันดีครับ ฝันว่าซีลกุ๊กขาดถอดออกมาเละตุ้มเปะเลยครับ ขาดจริงๆ นี่ครับ รถเกี่ยว รถเกี่ยว ฟังชื่อครับ รถเกี่ยว มันไม่ได้ทำให้ใครรวยได้สมัยนี้ ยิ่งแต่ทุกวันนี้รถเกี่ยวเยอะ ราคาถูก ราคาเกี่ยวถูก เกี่ยวก็ถูก รถก็เยอะ ตัดราคา น้ำมันขึ้นราคา จะเอาอะไรไปรวยล่ะครับ ผมพูดตรงๆนะครับ
เอาเบ็ดกระบาลบ่
ถ้าใจไม่รักจริงๆ ไม่มีประสบการณ์จริงอะ ไปไม่รอด รถเกี่ยว
ต้องเบ็ดตลอดเลย
สุดท้ายก็ ผมพูดไปก็ไม่มีความหมายครับ คนมันจะดื้อ มันจะเล่น มันก็เล่น ก็ซื้ออยู่ดีครับ ไม่มีประโยชน์ครับ สุดท้ายก็ เอา เราก็แชร์ประสบการณ์ครับให้ฟัง ดีไม่ดีก็แล้วแต่คุณครับ เงินคุณพิจารณาเอาเอง แล้วก็ทำได้แค่เล่าสู่ฟัง เงินใครเงินมันครับ ใครจะรอดไม่รอดก็แล้วแต่การบริหารของแต่ละคน เดี๋ยวจะทำการปลุกเสกก่อน ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า เจอกันครับ สวัสดีครับ